หน่วยร่างกายของเรา สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนสนามบิน
คือหัวของฉันมีผมและใบหน้า มีหูมีตาคิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มนวลผ่องเชิดชัน นี่จมูกของฉันคมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอต่อมาเป็นไหล่ ถัดลงไป คือแขนทั้งสอง นี่ลำตัวเอวสะโพกเป็นรองและนี่ขา ทั้งสองของฉันเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูปอง
และคุณครูเจียนจิตค่ะ
และ ค่ะก็ได้มาแนะนำส่วนประกอบต่างๆของร่างกายเราแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปดูคุณครูแหม่มจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคุณครูแหม่มจะพาทำอะไร
ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำศิลปะสร้างสรรค์นะคะ โดยการวาดส่วนประกอบของใบหน้า ซึ่งกิจกรรมนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องมีส่วนร่วมนะคะ โดยการช่วยหาวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัว อาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือนิตยสาร หรือไหมพรม หรือใบไม้ สิ่งเหล่านี้เอามาตกแต่งทรงผมกัน โดยเริ่มแรกนะคะ คุณพ่อหรือคุณแม่ช่วยร่างรูปโครงหน้าไว้ให้ลูกๆด้วยนะคะอ่าอย่างเช่น ค่ะ เมื่อร่างโครงหน้านะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยช่วยวาดอวัยวะ เพิ่มเติมนะคะตกและตกแต่งทรงผมด้วยวัสดุรอบๆตัวที่มีอยู่นี้นะคะเอาละค่ะ คุณครูก็จะ เป็นเด็กๆอาวาดรูปเรามีหูสองหู มีคิ้วมีดวงตาสองดวงตา นะคะ มีดวงตา อันนี้ก็ให้เด็กๆวาดนะคะ ดูเป็นประกาย เอาละเมื่อเสร็จแล้ว วันนี้
อ่า
คุณครูแหม่มก็เอาวัสดุรอบๆตัวเนี่ยวันนี้ขอเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะเมื่อได้กระดาษหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เด็กๆนะคะฉีกเป็นชิ้นๆนะคะใช้นิ้วเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆโดยใช้นิ้วของเด็กๆนี้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆในการฉีกกระดาษนะคะ
ฉีก ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เมื่อฉีกเป็นชิ้นๆแล้วนะคะได้พอประมาณแล้วเราก็ต้องเตรียมกาวคุณแม่ก็เอากาวนะคะใส่ในถ้วยหรืออาจจะเป็นกาวยูฮูก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้แปรงเก่าๆเนี่ยค่ะแปรงสีฟันเก่าเนี่ยนะคะ
ใช่
ชาที่ใช้แล้วเนี่ย ล่างลงไปค่ะเด็กๆก็ล่างว่าเอ๊ะจะทำผมแบบไหน
อ่าเด็กๆออกแบีบผมได้เลยนะคะ
ด ค่ะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะ เอาจนที่เรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วก็สวยงามตาม
ค่ะ
ที่เราต้องการนะคะค่อยๆปะไป
อ่า ขณะที่ติดเราก็จับไปด้วยนะคะว่าเราจะเอาทรงอะไร
ใช่ ค่ะ
ติดกระดาษ
ฉีดน่ะกล้ามเนื้อมือนะคะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อมือมัดเล็กก็ได้ทำงาน กล้ามเนื้อมือเขาก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเยี่ยมเลย
ค่ะ
เอาละ
ค่ะ
นะคะเป็น แนวทางหนึ่งที่ให้เด็กๆเนี่ยใช้วัสดุที่มีอยู่นี่คือ หน้าตา
ค่ะ
นะคะรูปใบหน้าของเรามีหูสองหูตาสองตาหนึ่งจมูกและ
อันนี้เราใช้กระดาษอะไรคะครูแหม่มกระดาษที่เราใช้
หนึ่งปากอันนี้แค่เป็นกระดาษจากวัสดุก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์
อ่ากระดาษหนังสือพิมพ์หาได้ง่ายๆภายในีบ้านนะคะ
ค่ะแล้วยังม ใช่ยังมีตัวอย่างนะคะที่ทำเสร็จแล้วทำวันนี้นะคะจาก กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ
กระดาษหนังสือพิมพ์ อ่าและนี่
หรือ จากกระดาษนิตยสารนะคะ
ค่ะ
จากกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่เราเอาเศษไหมพรมที่มีอยู่ในบ้านนะคะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ ไหมพรมนะคะ
ค่ะ
จากที่เราเหลือใช้แล้วนะคะ
และอันนี้ก็คือใบไม
หรือ จาก ใบไม้นะคะ
้
กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะลองไปทำดูที่บ้านทั้งนี้ทั้งนั้นฝากท่านผู้ปกครองนะคะช่วยเตรียมวัสดุอุปกรณ์และในการทำงานนี้ต้องอยู่ในสายตาด้วยใช่ไหมคะค่ะพวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสด
สวัสีดีค่ะ
ค่ะ